Morning ทักทายตอนเช้าค่ะ อืม สายเลย <laughs> เมื่อคืนกลับถึงบ้านตอน ตีหนึ่งค่ะ อืม แล้วก็มาตื่นตอนหกเจ็ดโมงอ่ะ ตื่นเวลาเดิม แล้วก็พยายามนอน ไม่หลับ กิ้งไปกิ้งมาค่ะจนถึงนี่แปดเก้าโมงเลย โห ชิน ชิน โควิดทำให้เราชิน <laughs> เราเข้าจริงๆเนาะ แต่เองก็เป็นคนไม่ค่อยชอบตื่นสายด้วย เออ เราอยากออกไปทำนั่นนี่ด้วยค่ะ มันแต่มันก็จะเหนื่อยนิดนึงถ้าเรานอนไม่เต็มอิ่ม เนาะ เดี๋ยวช่วงกลางวันพักกัน <laughs>
ทักทายตอนบ่ายนะคะ วันนี้พักหนึ่งวันค่ะ ก็กำลังจะออกไปกายภาพหัวเข่านะคะ แต่ว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ วันนี้ตื่นสายนิดนึง ทำนู่นนี่นั่นก็สาย <laughs> ไปเกือบทุกอย่างเลยค่ะ มันนอนไม่อิ่ม นอนไม่พอ ก็ทำให้วันนี้รู้สึก อืดอืด ช้าๆ บำรุงผิวกันก่อนนิดนึงค่ะ เฮ้ย ทานข้าวเที่ยงกับอะไรคะ ว้าย เอาอีกแล้ว <laughs> ตลอดเลย ทานอันนี้แทนแล้วกัน เป็นอีหยังกับเข่าของเนี่ยอะ สู้ๆนะคะ เหลืออีกแค่ ครึ่งวันเองก็ได้พักแล้วค่ะ ทานข้าวเที่ยงกับอะไรคะ ว้าย เอาอีกแล้ว <laughs> ตลอดเลย ทานอันนี้แทนแล้วกัน เป็นอีหยังกับเข่าของเนี่ยอะ สู้ๆนะคะ เหลืออีกแค่ ครึ่งวันเองก็ได้พักแล้วค่ะ